กิจกรรมการพัฒนาอาชีพเกษตรกรโดยการปลูกไผ่เชิงเศรษฐกิจ ไผ่เป็นพืชปลูกง่าย โตเร็ว สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เร็ว หลังจากการปลูกเพียงประมาณ 3 ปี นอกจากจะช่วยฟื้นฟูให้มีพื้นที่ป่ากลับมาดังเดิมในเวลาอันรวดเร็วแล้ว ยังพบว่าปัจจุบัน ไผ่เป็นพืชที่มีแนวโน้มความต้องการของตลาดสูงขึ้นเป็นลำดับ จัดเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่ที่มีศักยภาพ เพราะทุกส่วนของไผ่สามารถนำไปทำประโยชน์ได้หลายด้าน การนำเหง้าไผ่มาแกะสลักเป็นของตกแต่ง นำหน่อมาเป็นอาหาร ใช้กิ่งและใบเป็นไม้กวาด ใช้ลำต้นจักสานเป็นภาชนะต่างๆ ใช้เป็นวัสดุสำหรับการเลื้อยพันของพืช ใช้ล้อมเป็นรั้ว ใช้เป็นวัสดุค้ำยันในการก่อสร้าง ใช้เป็นวัสดุปลูกสร้างที่พักอาศัย รวมถึงการนำไปจำหน่ายในรูปแบบต่างๆ เพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัว สภาเกษตรกรจังหวัดพะเยา ดำเนินกิจกรรมการพัฒนาอาชีพเกษตรกรโดยการปลูกไผ่เชิงเศรษฐกิจ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาผลผลิตล้นตลาด และราคาตกต่ำที่เกษตรกรเผชิญอยู่ เช่น การปลูกยางพาราและพืชไร่ เพราะแนวโน้มความต้องการไม้เศรษฐกิจทั่วโลกเป็นไปในทิศทางเพิ่มสูงขึ้น ไผ่จึงเป็นพืชทางเลือกใหม่ที่นอกเหนือจากการเป็นทางเลือกให้เกษตรกรแล้ว ยังช่วยเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ แก้ปัญหาการบุกรุกทำกินในพื้นที่ป่าสงวนเสื่อมโทรม สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรให้เกิดความมั่นคงในอาชีพมากยิ่งขึ้น โดยการดำเนินกิจกรรมดังกล่าว ได้ดำเนินการอบรมให้ความรู้เพื่อพัฒนาอาชีพในเชิงปฏิบัติการ เรื่องการขยายพันธุ์ไผ่และการทำเฟอร์นิเจอร์จากไม้ไผ่ ภายใต้กิจกรรมการพัฒนาอาชีพเกษตรกรโดยการปลูกไผ่เชิงเศรษฐกิจ ระหว่างวันที่ 14 ถึง 15 มกราคม 2564 ณ ศูนย์เครือข่ายวิจัยและพัฒนาลำไยแม่โจ้ สกว. ตำบลเชียงบาน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา และวันที่ 4 ถึง 5 มีนาคม 2564 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่สุก ตำบลแม่สุก อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น 150 คน ได้จัดตั้งกลุ่มเกษตรกร องค์กรเกษตรกร เพื่อพัฒนาอาชีพโดยการปลูกไผ่และแปรรูปไผ่เชิงเศรษฐกิจจำนวน 3 กลุ่มได้แก่ กลุ่มผู้ปลูกไผ่ตำบลแม่สุก กลุ่มไผ่บ้านห้วยสา กลุ่มไผ่ตำบลเชียงบาน และได้จัดตั้งศูนย์เรียนรู้ไผ่และแปลงสาธิตการปลูกไผ่เชิงเศรษฐกิจจำนวน 3 แปลงได้แก่ แปลงที่ 1 พื้นที่สวนตะวันแลง หมู่ 7 ตำบลเชียงบาน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา แปลงที่ 2 พื้นที่ป่าชุมชนบ้านสา หมู่ 5 ตำบลเจดีคำ อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา และแปลงที่ 3 พื้นที่สาธารณประโยชน์ หมู่ 9 ตำบลแม่สุก อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา
เป็นสมาชิกของกลุ่ม ปลูกไผ่ ของตำบลแม่สุกครับที่ ของสภาเกษตรเป็นส่งเสริมเนาะ หลังจากที่ไปอบรมมาวันที่ 5ที่ 4ที่ 5มีนาเนาะครับ ผมก็ได้มาทำ ต่อยอด ครับกับบ้าน ก็มีรายได้ เพิ่มขึ้นมาอยู่ เป็นอาชีพเสริมครับ เดือนหนึ่งก็ถ้ามันก็ตามออเดอร์ถ้ามีออเดอร์หนักก็ได้อยู่ประมาณ 1,000 2,000นะครับ ก็ผมขายรวมส่งกับสุดหนึ่ง ประมาณ 1,800 ประเดี๋ยวนี้ผมก็ทำจำหน่ายทางเฟซบุ๊กนะครับก็เฟซบุ๊กผมก็ ไอ้ธนวัฒน์แก้วตาเนาะ เบอร์โทรก็ 0857148342นะครับถ้าสนใจก็ ติดต่อมาได้